ตอนนี้ก็ถึงมหาสารคามแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็รับประทานอาหารร้านเรือนทองนะครับ
บอกคำเดียวว่าแซ่บ ถอดโซ่นี่ล่อไปเต็มแขนแล้วครับ ไม่ใช่วัคซีนนะ
อะไรวัคซีนล่ะ
เกลื่อน <laughs> ไม่ค่อยอาบน้ำวันนี้อาบปะเนี่ย
ครับ
โอเคนะครับค่าน้ำที่ห้องโซโซ่นี่3 บาทนะครับ3 บาท
เสียงน้ำชูจานึก
3 บาทนี่คือปล่อยลืมปิดไปวันหนึ่งก็เลยเสียไป3 บาท
ตอนแรกนึกว่าต่อน้ำหลวง
กดเลย
ไม่ต้องกดเราเองนะแค่ครึ่งเดียวอะขับขึ้นได้แล้วพี่แค่นั้นซ้ำมันไม่ต้องนาน
อ๋อแสดงว่าเครื่องมันทำงานอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เสร็จจากบ้านลูกค้านะครับ เราก็ ถึงที่พักนะครับ โรงแรม โซนนะครับ ที่จังหวัดนครพนม
Here we go.
สวัสดีครับ วันนี้ก็ไปกันที่จังหวัดนครพนมนะครับโอ้โหแดดจ้าเลยทีเดียวนะ
นครพนมมีอะไรดังโซ่
ไม่มีอะ
ประทัด นี่โหมุกเก่ามากนะครับตั้งแต่สมัยยุคปเตรียม
ปอเตรียมคือปออะไร
ปอนุบาลเมื่อก่อนไม่มีอนุบาลนะโซ่
เขามีแต่
ผมเข้าปหนึ่งเลยอะ
อ้าวไม่
ใช่นี่ก็เข้าปหนึ่งเลย
เหรอผมยังมีอนุบาล3นะพี่
ไม่โอ้โหอาร์ตมันยุคหลังแล้ว
มี เขามีแต่นี้แต่พ่อนี่แม่นี่ไม่ให้เข้า
อืม
เมื่อก่อนไม่มี
เข้าปหนึ่งเลย
เขาเรียกปอเตรียมมั้งน่าจะเป็นปอเตรียมก็นะครับเดินทางสู่นครพนมนะครับกับเครื่องนะครับ2ระบบ DFT DTG นะครับก็คือเป็นระบบพิมพ์ตรงก็ได้นะครับ
พิมพ์ฟิล์มก็ได้
พิมพ์ฟิล์มก็ได้ถ้าเขาเรียกอะไรจะอธิบายให้เห็นภาพกว้างๆก็ DTG ก็คือพิมพ์ตรงลงบนเสื้อนะครับก็เอาเสื้อใส่วางบนถาดนะครับแล้วก็ ทิทเมนต์นะครับปรับสภาพผ้ามันจะมีน้ำยาปรับสภาพผ้าสีอ่อนกับสีเข้มนะครับ ปรับสภาพผ้าเสร็จปุ๊บ ก็เอาไปวางบนถาดแล้วก็พิมพ์ลงไปบนเสื้อเลยนะครับ
อืม
ข้อดีก็คือจะ อากาศผ่านได้ถ้าเป็นเสื้ออ่อนนะครับแต่ถ้าเป็นสีเข้มก็ยืดหยุ่นได้ดีกว่าตัว DTF นิดนึงนะครับ
อยู่ที่เนื้อผ้าด้วยใช่ไหม
อยู่ที่เนื้อผ้าอยู่ที่การลงขาวนะครับแต่ว่าสีจะ drop กว่า DTF นะครับแต่ถ้าเป็นใช้หมึกของ DTG เนี่ยมันจะใช้กับผ้าอื่นไม่ได้นอกจากผ้า cotton 100นะครับหรือ cotton ผสมกันควรจะเกิน70นะครับไม่งั้นจะยึดติดได้ไม่ดีนะครับ
ใช่
อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับแต่ก็มีข้อด้อยตรงที่ว่าเราต้องมานั่งใส่ทีละชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ฟิล์มหรือพิมพ์บนเสื้อนะครับก็จะทำให้งานเราช้าหน่อยนะครับก็คือจะทำแบบม้วนแบบหลายอันอย่าง DTF ไม่ได้นะครับ
ใช่
อันต่อมาก็เป็น
มันใช่
DTF หรือ D บางท่านก็เรียก DFT ก็คือ Direct to Film อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วแต่คนเรียกนะครับ ก็เอาฟิล์มพิมพ์ลงไปเลย พิมพ์ลงบนฟิล์มนะครับโรยกาวอบแล้วก็นำไปรีดนะครับ บนทุกผ้านะครับ สีก็จะดูเด่นกว่าตัว
DG
DTG นะครับ เพราะว่างานจะลอยอยู่บนผ้านะครับ ถ้าเราต้องการให้มันจมก็รีดนานๆหน่อย แต่ว่ายังไงซะถ้าลงขาวปุ๊บอากาศก็ผ่านไม่ได้นะครับ ถึงแม้จะลงสีก็ผ่านยากอยู่ เพราะว่าสีจะเป็นคล้ายๆยางตัวงานสกรีนบล็อกนะครับคล้ายๆกัน ก็คือก็จะมีข้อดีข้อเด่นแล้วก็เลือกได้นะครับ จะเป็นตัว2ระบบว่าจะทำงานแบบไหน ถ้าเป็น cotton ก็ยิงตรงเลยถ้าเป็นสีอ่อนนะครับ
ใช่
ประหยัดฟิล์มไปนะครับ แล้วก็งานใส่สบายนะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการทำเสื้อนะครับ งานเสื้อโดยเฉพาะนะครับ ตัว DTG บวก DTF นะครับ2 in 1 คาดว่าจะแวะทานข้าวกันที่บ้านสวนนะครับ
บ้านสวน
เลยวังน้อยไปหน่อยหนึ่งที่ประจำเรานะครับ
ใช่ครับ
ก็กินโจ๊กกับข้าวราดแกงนะครับ อาหารสดใหม่เสมอนะครับ โจ๊กปลาผมชอบกินโจ๊กปลานะ
ป้ายเขาเขียนว่าห้องน้ำ100 ห้องอะ
100 ห้องนะครับ ผมนับแล้วก็ไม่ถึง
<laughs>
อาจจะมีอยู่ตรงจุดอื่นนะครับ ปามภาพเดี๋ยวโดนยิง
ก็เดี๋ยว
<laughs> ก็ถ้าประตูสู่อีสานก็นะครับ แวะก่อนได้นะครับ วังน้อยเติมพลังกันก่อน
อืม ใช่
นะครับบ้านสวน
ของกินเยอะให้เลือกเพียบ
ผมชอบตรงของกินเยอะนะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็ราคาไม่แพง
อืม
นะครับราคาไม่แพงข้าวแกงก็30
เขา
บาทมั้ง 30 35สูง100
30 บาท
กว่าๆชอบไหมชอบไหมไม่ใช่
ห้ามห้าม ปิดกอง
<laughs> วันนี้นอนเยอะนะครับ หัวโป่ง
หัวป่องป่อง
หัวโป่งโป่ง
ตอนนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่จังหวัดที่ตัวเองอยู่นะครับปทุมนะครับไปเรื่อยนะครับตอนนี้
ไปเรื่อยแต่อย่าลืมนะครับ <coughs> ต้องป้องกันนะครับโควิดด้วยนะครับ
ใช่ ลองหมั่นล้างมือ
เราก็ตรวจ antigen test นะครับ ถ้าภาษาอังกฤษผิดก็พูดโทษทีนะครับว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ หรือ ATK นะครับกันนะครับ เอาแย่เข้าไปในจมูกนะครับ ตอนนี้มีขายที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ40 กว่าบาทนะครับสำหรับท่านที่หาตัว test โควิดเบื้องต้นนะครับ สามารถไปซื้อและลองตรวจกันได้นะครับ ถ้ารู้ไว้ก็ จะมีโอกาสรอดเยอะนะครับ
ก็ตรวจไว้ก่อน
ตรวจไปก่อนแล้วก็อย่าลืมฉีดวัคซีนนะครับ ตามยี่ห้อที่เรา มั่นใจนะครับ หรือ ท้องที่นั้นๆมีฉีดนะครับ ก็ฉีดไปก่อนนะครับ ดีกว่าไม่ฉีดนะครับ ถอดโซ่นี่ล่อไปเต็มแขนแล้วครับ ไม่ใช่วัคซีนนะ
อะไรวัคซีนล่ะ
เกลือน <laughs> ไม่ค่อยอาบน้ำวันนี้อาบปะเนี่ย
นะครับ
โอเคนะครับ ค่าน้ำที่ห้องโซโซ่นี่3 บาทนะครับ3 บาท
เสียงน้ำชูชานึก
3 บาทนี่คือปล่อยลืมปิดไปวันหนึ่งก็เลยเสียไป3 บาท
ตอนแรกนึกว่าต่อน้ำหลวง โอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ แล้วเราไม่เปิด GPS อ่ะ
ไม่เปิดครับรุ่นนี้นครพนมบ้านเกิดโซ่เขารู้
เอาแล้ว แล้วโทรศัพท์พี่ไปไหน
อยู่นี่ไงนะครับกับนครพนม680โลนะครับแต่ใช้เวลาประมาณ9ชั่วโมงกว่านะครับน่าจะขึ้นเขาลงห้วยนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นโหมดเรือนะครับเราก็จะยิงตรงข้ามทะเลสาบไปได้เลย
ลูกค้ากดปิดไปเลยครับ
ก็นะครับไม่ซีเรียสเหมือนเดิมนะครับตลอดเที่ยวเราไม่เน้นความรู้นิดๆนะครับแล้วก็
ใช่
ไร้สาระเยอะๆหน่อยนะครับ
เปิดโลกกว้างนะเผื่อลูกค้าท่านใดยังไม่เคยไปจังหวัดไหนจังหวัดไหนเราก็ถ่ายให้ดู
ก็ จัดอยู่ในโซนอะไรโซนอีสาน
บรรยากาศ ใช่อีสานเหนือปะพี่โซ
ไม่รู้
อีสานมีเหนือด้วยเหรอ
ฮะอีสานตอนเหนือ
น่าไม่รู้ตอนไหนนะครับตอนจบหรือตอนเริ่มก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ารู้ว่าโซนอีสานนะครับก็วิ่ง ข้างขอนแก่นทะลุไปนะครับอยู่ข้างสกล ก็นะครับนครพนมเราก็ไม่รู้ว่าถ้าจะแนะนำแหล่งเที่ยวเราก็ไม่รู้นะครับไม่ได้ซื้อ
ถามว่าเคยไปหรือยัง
ยังไม่เคย
ไม่เคยนะครับ
นั่นแหละ
เคยไปแต่สกลนะ
แต่ถ้าเส้นนั้นผ่านเราก็ มีร้านอาหารมีอะไร
เส้นนั้นเคยผ่านไปกับโซโซ่ในวดายนะครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปส่งเครื่องลูกค้าเหมือนกัน
อืม
ข้างๆกัน ที่ไหนนะโซ่มหาสารคามปะ
ใช่
ครับวิ่ง100 กว่าโลก็จะเจอปั๊มอันนึงเป็นเส้นใหม่นะเราไปเส้นใหม่ เราไม่ชอบไปเส้นเก่านะ เส้นเก่ามันจะอืดๆหน่อยกินไม่อร่อยแฮะ บอกคำเดียวว่าแซ่บ
ตอนนี้ก็ถึงมหาสารคามแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็รับประทานอาหารร้านเรือนทองนะครับ
ทำไมไวจังเลยไม่ทันได้
ใช่เหรอ
ใช่ ชื่อร้านอาหารเรือนทอง
สวนอาหารเรือนทอง
เป็นไงบ้างพี่รสชาติ
รสชาติใช้ได้อยู่นะ อร่อยอยู่เป็นอาหารไทยนะ
แต่ว่าเลี้ยวมาก็เจอเลยป้ายเบลอเลย มีกุ้งตัวใหญ่ๆอยู่หน้าร้านนะครับ
อยู่ข้างน้ำมีมองดูน้ำดูคลองอยู่ข้างคลอง
ครับก็เติมพลังกันเสร็จแล้วก็เดินทางต่อนะครับ สู่จังหวัดนครพนม
แล้วก็ปลาสามขวบ
ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ที่จังหวัดนครพนมนะครับ บรรยากาศนะครับ ก็ร่มรื่นนะครับ ต่างจังหวัด
จิบแล้วแน่เลย
กดเลย
ไม่ต้องกดเราเลย
อ๋อ
แบบแค่ครึ่งเดียวอะขับขึ้นได้แล้วพี่แค่นั้นซ้ำมันไม่ต้องนาน
อ๋อแสดงว่าเครื่องมันทำงานอยู่แล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่พี่มัน
เรากดเพื่อให้เขานับเวลา
ใช่จริงๆที่นับในใจเอาก็ได้ไม่ต้องไปกดไปกดมาครั้งนี้มันก็เรียบแล้วเห็นไหมเรียบลองรูปดู
อ๋อ
เนี่ยมันจะบางๆนะครับถ้าเป็นงานเฟกจะหนากว่านี้อีกอันนี้งานนี้จะบางกว่า
อ่า
ครับ
งานเฟกที่เป็นเทคโนโลยีเก่าอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยลูกค้าจะเห็นไหม ลูกกำนันไปไหนลูกกำนันโต
ขึ้นรถได้เหรอ
ไปอยู่นู่นดีกว่าพี่มันมี ที่อยู่ที่กินเยอะครับ
ไหนครับ
ไอในธาตุพนมครับ
โอเค
เสร็จจากบ้านลูกค้านะครับ เราก็ถึงที่พักโรงแรม โซนนะครับ ที่จังหวัดนครพนม นะครับ เป็นโรงแรมอยู่ติดกับถนนเลยนะครับ ก็ search ใน GPS มานะครับ อันนี้เข้ามาภายในนะครับ ก็จะมืดๆหน่อยเพราะว่ากลางคืนแล้วมันก็ไม่ค่อยมีคน นะครับ อันนี้เราจะเดินเข้าไป เราก็ได้เบอร์ห้องแล้วนะครับ เบอร์ห้อง 303 นะครับ แต่จะไม่ออกแนวกว้างนะครับ
จริงๆก็วิ่งอยู่วะพี่
จะออกแนวยาว แต่ก็โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวมาทำนี้กูนอนนี่
3คนก็อยู่ได้
เอาวะ
นะฮะ
ขับรถก็นอนสบายๆดิ
อันนี้ก็พี่เอ๋กำลัง
แอร์ไม่ถึงหรอกตรงเนี้ย
กินข้าว เพราะว่าเราหาร้านข้าวไม่ค่อยเจอ ก็ข้าวเซเว่นไปก่อนนะครับ
นี่หาเจอขี้เกียจ
<laughs> มาดูห้องน้ำก็โอเคใช้ได้นะครับ
มืดแล้ว
โรงแรมก็ค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็สวย แล้วก็ไม่ราคา
ใช่ ยกเว้นพวกเราเนี่ยแหละสกปรก
<laughs> ราคาก็ไม่แรงไม่แพงมากนะครับ 3 คนก็แค่700เองนะครับ วันนี้ Fix Ink Channel ก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับ ส่งเครื่องพร้อมสอนการใช้งานตัว DFT แล้วก็ DTG นะครับ 2 in 1 นะฮะวันนี้ก็ขอพักผ่อนก่อน เพื่อนๆ สวัสดีครับ
ไปเพื่อนนะ เออ